สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาดู ครับ พระกิ่งนะครับ พระกิ่งหลวงพ่อทองสุขครับ นี่ครับเป็นกล่อง ครับ เป็นเนื้อ เงินนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่กล่อง นี่ก็เป็นกล่อง ผ้ากำมะหยี่ นี่ครับองค์พระ มีความ อิ่มเอิบนะครับ อวบอิ่มเอิบนี่ครับ หน้ามีรอยยิ้มนะครับ หน้าท่านจะมีรอยยิ้มตลอดเลยครับนี่ครับ เหมือนท่านยิ้มให้ตลอดเลยครับ เนื้อเงินรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น ก้นที่ ใช้เงินอีกทีนะครับมาปิดอุดไว้นะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นเงินฝักเป็นเงินครอบอีกทีหนึ่ง ข้างในก็จะมีกิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ใช้เงินมาอุดอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ ด้านล่างนะครับ ด้านฐาน ต้องเรียกว่าด้านฐานนะ ด้านฐานจะมีคด ไม่ชัด ไม่ชัดยังไงก็ไม่ชัด ชัดแล้วชัดแล้ว นี่ครับ ด้านฐานเป็นโค้ดสลานะครับ แล้วก็เป็นโค้ดหยดน้ำแล้วกัน ข้างบนก็จะมี นอ มีวอครับ วอ นอ คอนะครับ คอระฆังครับ ตัวนี้ ตัวสุดท้ายนี่เป็นคอระฆังนะครับ นี่ครับ ย่อมาจากวัดหนองฆ้อครับ นี่ครับ ก็เอามาให้ชมนะครับ นี่ครับ ความสวยก็สวยครับ ผมห้อยอยู่ก็จะเป็นพระกิ่งเหมือนกันครับ แต่เป็นกิ่งเนื้อทองทิพย์ผิวดิบครับ ผมห้อยเนื้อล่างๆครับ นี่ครับ พุทธคุณเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องซื้อแพงๆครับ มาแขวนมาห้อยนะครับ แต่องค์นี้ผมซื้อไว้เก็บครับ ถ้ามีโอกาสก็จะเอาไปเลี่ยมใช้เหมือนกัน ซื้อมาเก็บครับ นี่ครับ พระของท่านนะครับ ดีทุกรุ่นเลยครับ นี่ครับ อยู่ที่จะเลือกใช้ไปทางไหนครับ ด้านเมตตา ด้านโชคลาภ ด้านแคล้วคลาด มีหมดเลยครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ